สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมครับช่องไตเติ้ลครับวันนี้ก็มาทำ PodCast นะครับ กับมวยปล้ำญี่ปุ่นนะครับวันนี้ผมก็ลองพากย์มวยปล้ำญี่ปุ่นบ้างนะครับ อันนี้คือที่ภาพที่เปิดดูนะครับก็คือมวยปล้ำหญิงนะครับ คู่ระหว่างอุทามิ ฮายาชิชิตะครับเจอกับ ซิยูริครับซิยูริ ถ้าอ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยเก่งภาษาญี่ปุ่นเท่าไหร่ด้วย นะครับ ผมก็เลยทำไมถึงพากย์คู่นี้เพราะว่าเอาจริงๆครับคือพอดีว่าผมเปิด YouTube นะครับแล้ว ทาง YouTube นะครับก็เฮ้ย มันมีลิงก์หนึ่งครับมันมีลิงก์หนึ่งเนาะเป็นลิงก์มวยปล้ำของญี่ปุ่นครับก็เลยเปิดดูเอ้านี่ไงโอ้โหเจอมวยปล้ำญี่ปุ่นของ STARDOM แล้วผมก็ไป search ใน Google ครับ ถ้าเห็นคร่าวๆนะครับน่าจะเป็นสมาคมเบอร์หนึ่งนะครับ ของญี่ปุ่นเลยสำหรับนักมวยปล้ำ หญิงนะเนี่ยครับ ผมพิมพ์ว่า STARDOM นักมวยปล้ำแล้วก็ เจอนี่ว่าโอ้โห STARDOM ค่ายมวยปล้ำหญิงอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นนี่ ก็เลยอยากรู้เรื่องราวอะไรก็พิมพ์ใน Google ได้นะครับเพราะว่า ต้องบอกว่ามวยปล้ำหญิงเนี่ยของญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้ดูนานแล้วครับ ตั้งแต่ยุคของ Live TV ของ Sport Plus น่าจะทันอยู่เนาะเพราะว่ามันมีมวยปล้ำอย่างดราก้อนเกตครับ โหเรียกว่าดราก้อนเกตนี่เป็นมวยปล้ำที่โหดมากเลยครับ เล่นอาวุธเล่นอะไรโอ้โห คือต้องบอกว่า WWE เนี่ย เนื้อเรื่องมันเข้มข้นแล้วแต่ของญี่ปุ่นเนี่ยโหดจัดครับ โหดจัดประหลาดบอกเลยด้วยซ้ำนะครับ วันนี้นะผมก็เลือกคู่นะครับคู่ระหว่าง อุทามิครับเจอกับ ซิยูรินะครับ ในมวยปล้ำญี่ปุ่นต้องบอกว่าผมสามารถเปิดเสียงได้เนาะผมว่าคงไม่ติดลิขสิทธิ์เหมือน WWE นะครับ มาเริ่มเลยดีกว่าครับ ในนาทีที่1นาที30วิครับตั้งค่าไว้นะครับ อันนี้เราสามารถรับชมได้นะครับทาง YouTube ได้ฟรีๆได้เลยนะครับเพราะว่า มวยปล้ำค่ายเนี้ยลง YouTube ฟรีอยู่แล้วครับเพราะว่าเท่าที่อ่านมาก็คือยังไม่สามารถที่จะฉายทางทีวีได้นะครับไม่รู้ว่าตอนนี้ได้ฉายหรือยังนะ แต่ตามข้อมูลบอกว่า ยังลง YouTube ได้อยู่นะครับเรียกว่าโอ้โหไม่ได้ลงแค่คู่เดียวนะลงหลายคู่ด้วยซ้ำนะครับ อันนี้มาปล้ำในเดือนของ มิถุนายนนะในปี 2021 นะครับ อันนี้น่าจะเป็นการชิงแชมป์นะครับ ชิงแชมป์ทีวีหรือเปล่าอันนี้นี่เนี่ยเพราะว่าใน YouTube บอกอยู่ครับเป็นการชิงแชมป์ เป็นการชิงแชมป์ทีวีหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ที่แน่ๆขึ้นคำว่าแชมเปี้ยนกับ challenger ครับ แน่นอนว่าเป็นการชิงแชมป์ อุทามินะครับ สีแดงๆคนซ้ายนะครับ วัยแค่22 ปีครับเป็นแชมป์โลกไปแล้วนะครับ ของค่ายนี้นะครับ4 สมัย ส่วนทางด้านของทิยูรินะครับอายุ32 ปีครับ คว้าแชมป์โลกรายการนี้ไปแล้วนะครับ1 สมัย และเขาเคยต่อยทั้งคิกบ็อกซิ่งแล้วก็ พวก UFC มาแล้วนะครับพวก ประเภทของ มวย martial art นะครับ ก็เคยไปสู้มาแล้วรายการใหญ่ๆ UFC ก็ผ่านมาแล้วครับ ผลแพ้ชนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันเลยครับ ไปลุยกัน
でも首里選手ならわかるんですけど、林下選手、宇多美選手が
ฟังได้แค่เสียงนะครับฟังได้แค่เสียงเพราะว่า ผมก็ต้อง
このまだ
ดูเรื่องโอ้โหลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ
キャリアね、3 年で
เพราะฉะนั้นฟังแค่เสียงก็พอตอนนี้แลกศอกกันแล้ว
ここまでにたどり着いてて、これは
ศอกกันแล้วศอกกันแล้วศอกครับ
敵ながら林下詩美というチャンピオン、どう見てますか？
ศอกศอก
すごいなって常に思う。
มวยปล้ำญี่ปุ่นเนี่ยจะเน้นเรื่องศอกนะครับไม่เน้นต่อยนะครับ
私が
ไม่ว่าจะเป็น New All Japan
デビューして4ヶ月で4 ターン多いですね。
หรือค่ายอื่นก็ตามนะครับ
ですね、そうですね、
5ヶ月、4、5ヶ月。
はい。
จะไม่มีการต่อยกันโชกนะครับ
すごいな。
今のはすごかったですね。
ดูภาพช้าครับนี่รวบเลยครับ
怖いですか？
これやってもこれやってもやり返してこないと思ったら一気にぶっ飛ばされるんで、ジャーマンとかラリアット。
รวบกันตกเวทีเลย อ้าวซิยูริ กระโดด Frankensteiner suplex ครับ
すげえ。
นี่ครับโอ้โหคำรามเลยครับ
今のは意外性のある一発でしたね。
เกี่ยวคอครับ Frankensteiner suplex
ちょっと反撃
ตัดกลับมาครับ
できていません。
そうですね。
チャンピオン林下詩美。
กระโดดขึ้นเชือก leg drop ครับโอ้โหโดย ซิยูริ
刺さった今。
กดครับ
ダイビングギロチン。
1 2ยังครับยัง
今刺さりましたもんね、同点が。
ได้แค่2ได้แค่2
スープレックス
นี่ครับศอกศอกศอกครับ
これを嫌がるチャンピオン。
Clothesline ผิด German suplex กับ turnbuckle โอ้โห
これ
โดยอุทามิครับ
ジュリア選手も恐れていたこれですね。
ดูภาพช้านี่ clothesline ผิดครับ
とにかく
นี่ครับ German suplex ครับโอ้โห
最後こういう
ดูอีกมุมหนึ่งครับโอ้โห อย่างแรงเลย ตัดกลับมาครับ
林下詩美は回復して
เรียกเสียงเชียร์แล้วเอาละ
なんだなんだ、
何何
จับแบกแล้ว
なだれ式で打っていくのか。
เตรียมตัวที่จะเสยครับ
それを嫌がる首里。
だが強引に持っていく。さあどうする。
แล้วก็
やだやだ、何何何何何。
อ้าวหลุดแล้วจะกลายเป็น power bomb หรือเปล่าโดน choke ครับ
のコウモリ
choke โดยอุทามิ choke แล้ว
それを抜けていく首里。
หลุดครับซิยูมิ ทำอะไรต่อถีบหน้าถีบหน้า
ガラスの顔面にトラスキック。
ถีบเสร็จจับยกครับ
ファイヤーマンズキャリー。
ยกไปไหนครับแบกดีกว่าแบก
抜けた。
เสร็จแล้วก็ใส่ อะไร โอ้โหทิ้งเข่าครับโอ้โห อัดด้วยเข่าครับจุกเลยครับ ดูอีกทีครับเข่าครับโอ้โหซิยูริ
あー、今リングに
ใส่เข่าเต็มๆแต่ตัวเองเจ็บหัวครับ
そうですね。
ส่วนอุทามิเจ็บท้องครับโอ้ย
さあ20分が経過している。
เอาแล้วครับ
このタイトルマッチ。
เตรียมตัว วิ่งเข้ามาเอาอุ้ยถีบผิดครับโอ้โห หลบได้ทัน
すごい音がした。
อุทามิหลบทันครับ
今シュリはもう避けられるということ。
โอ้พี่เลี้ยงต้องเข้ามาดูครับ ของสหรัฐไม่มีแบบนี้นะครับพี่เลี้ยงแต่ว่าของญี่ปุ่นจะมีแบบนี้นะ
場外に転落。
ต้องเข้ามาดูอาการครับ
これでペプさんね、放送席
ต้อง save ตัวครับต้อง save ครับ
振動が体に伝わるんです。伝わりました今。これものすごい体感でしょ。
กรรมการบอกให้ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
パイプ椅子がちょっと揺れましたもん。お客さん時代ではないこと、これがね、ここの特権なんです。
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมานี่เอาแล้วครับ
すごいっす。
บอกลุกก็ลุกสิวะ
だから今、首里選手が食らった
โอ้โหจะเจ็บเจ็บทั้งคู่ครับตอนนี้
のものかというものを、はい、もう今実感できましたね。実感できたと思うんですよ。はい。すごいな、今のは。ちょっと今、シルの中で
เอาแล้วครับขึ้นมาได้แล้ว ศอกครับแลกศอกกัน
チャンピオン
ศอกมาศอกกลับ
にとってはこれはチャンスとなるか。
ศอกกลับศอกมา ศอกกลับศอกมาศอกกลับแลกกันแล้วครับ
足場の不安定なエプロン
แลกศอกครับ
気合が見えるな。
อันนี้ดีกว่าครับ
己
โอ้ดีกว่าครับอุทามิดีกว่า เตะโอ้โหอย่างแรงครับเตะโอ้ย
エプロンで
เตะโอ้ย
この足場で
นี่เตะอะไรจับขาเสร็จ อุทามิใส่อะไรครับ จับแบกแล้ว
首里が嫌がる。
อ้าวไม่มีอะไรเกิดขึ้นตบ ตบเสร็จ
そして
จับแบก แบกเสร็จ แล้วทิ้งโอ้โหเป็น Celtic Cross ครับ โอ้โห
狙っていた林下歌。
อาจกับขอบเวทีครับ
落下点がずれるわけですよね。
なので普通の落とし方より先に
แต่อุทามิก็เจ็บสะสมครับนี่ครับ
刺さりますからね。
เป็น Celtic Cross แล้วตัดกลับมาเลยครับ เตรียมตัวกระโดดถีบโอ้โห โดยอุทามิ กดครับ1 2ยังไม่3ครับยังไม่3
返した。
ดูภาพช้าถีบเลยเป็นไงล่ะ
戻ってきてますね。
โอ้โหถีบเลยครับ
ここで歌見が行く。
จับโยกแบกครับโอ้โหเธอแหลกหรือเปล่า จับโยกเสร็จอ้าวโดนDDT ครับ โดยซิยูริ
よくあの判断する頭が残ってましたね、首里は。
ดูครับ โดน DDT ซะเลยครับแม่
諦めない思い。
นี่ตีเข่าตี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 เข่า แล้วก็เป็นนี่ครับ leg scissor ครับหักแขนครับ อ้าวนับหนึ่งยัง นี่ครับลายโอ้โหล็อกครับอ้าวจับขาแต่แล้วแต่แล้วขาแต่แล้ว ซิยูริต้องปล่อยครับ
さすがにチャンピオンやばいと思ったんでしょうね。
一回ここまで伸びたら結構痛いですからね、もう。
นี่ครับหากอยากดูเต็มๆนะครับมีลิงก์ YouTube อยู่แล้วนะครับ
深刻ですよ。
เพื่อให้ช่องผมอยู่รอดนะครับผมภาพในรูปแบบของ PodCast นะครับ
テイクバックに
มาดูภาพปัจจุบัน ใส่ sleeper hold ครับ
はずの歌見。
โดยอุทามิ
どこまでこのスリーパー
ใส่ sleeper hold โอ้โหดูครับ ยังเกี่ยวมาได้แล้วใส่นี่ครับ sleeper hold
これもチャンピオンも最後の力を振り絞った一発か。
ล็อกทั้งคอล็อกทั้งขาครับหนีบเลยครับ กอดให้แน่นๆรัดให้แน่นๆอ้าวแต่ขาแล้วขาแต่เชือกแล้วต้องปล่อยครับ
STARDOM の選手権試合は30分一本勝負。大石さん、もうそんな時間経ってたんですね。いやいや、
แล้วจับรวบแล้วเสร็จโยกโอ้โหยกแทบไม่ค่อยขึ้นเลยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
でもおそらく王者の歌見も
จะใส่เจอมันซูเพกโอ้โห
首里を倒すという
จากเชือกที่3ครับ
勝って終わらせる。
ดูครับโอ้โหเต็มเต็มครับ
林下詩美のスープレックスは非常に危険です。
โอ้แต่ ภาพคู่นี้เนี่ยภาพช้านี่เยอะจริงๆนะ
本当にこの
เยอะมาก
で今日は
ตบครับตบ โดยซิยูริ ตบกลับตบกลับ นี่แลกกันตบ ตบมานี่ครับแลกกันตบแล้ว เคยเห็นไหมล่ะละครไทยอะตบกันเองไม่ใช่ตบกันเองดิ
止められるのか。
อันนี้แลกกันตบครับ โอ้โหเป็นซิยูริอ่ะโฆษณาโฆษณาโฆษณา ตัดกลับมานี่ครับตบดีกว่าตบโอ้โหหลายทีแล้วนี่ตบไหล่ด้วยกระทืบด้วย
なりふり構っていない。
เราเคยเห็นละครไทยครับ ทั้งนางเอก และตัวโกงครับหรือตัวร้ายนี่ตบกันในนี่ครับญี่ปุ่นครับโอ้โห แลกกันตบนี่อัดด้วยคอนแทคไปแล้วครับล่วงไปแล้วคุณอามิ เตรียมตัว German suplex German suplex เสร็จ แล้วก็จับแบก เสร็จจะใส่ Celtic Cross อีกหรือเปล่า Celtic Cross นี่ครับ กดแล้ว1 2ยังครับโอ้โห อันนี้ท่าของฟินลี่นะครับ ท่านี้ ใส่2ทีแล้วครับยังไม่ยอม แบกอีกทีครับจะโดนดีทีอีกรอบไหมเนี่ยอ้าวรวบมากด1 2ยังครับยังไม่3อ้าวหนีบเสร็จทำอะไรต่อ หมุนกลิ้งกลิ้งกลิ้ง กดครับ1 2ยังครับยกไหล่ขึ้นมาทัน เอาแล้วจิกหัวมา
今首里は見せようとしている。
เตะบล็อกได้ clothesline ครับ
もう残り時間がない。
โดยอุทามิ
30秒切った赤いベルト
หลังจากนั้น clothesline ผิด กระโดดโอ้โหตีเข่าครับเข่าลอยครับโดย ซิยูริต้องอย่าลืมนะเพราะว่าซิยูรินี่ คิกบ็อกซิ่งนะครับ UFC ก็ทำได้ศอกศอกศอก ศอกเสร็จครับ ศอกแล้วโอ้ยนี่ไม่ยอมศอกศอกอ้าวหมดเวลาครับ30 นาทีครับ
30分時間切れ引き分け。
โอ้โหเสมอกันไปครับ
によって王者林下詩美防衛となります。
คู่นี้ไม่มีผลแพ้ชนะครับโอ้โห
すごい試合だ。
หมดเวลาซะก่อนครับก็น่วมทั้งคู่ครับ
うわ、すげえ。
มาดูหลังแมตช์
私は
อันนี้ผมไม่สามารถแปลได้ครับ
まだまだやでもいいっていうなら
突入しています。
ไม่สามารถแปลได้นะครับ
規定では30分。
ก็ นิดนึงครับผมไม่รู้ว่าแปลพูดว่าอะไรบ้าง
30分一本勝負です。延長戦を行います。
อ๋อมีการปั้มต่ออันนี้ มีการปั้มต่อครับในยกที่2เริ่มปั้มแล้วแลกกันศอกแต่
プロレスSTARDOM
โฆษณาครับ
宇宙
งั้นผมขอข้ามเลยครับ
キラキラ輝く
ในนาทีที่เดี๋ยวผมจะบอกเวลาให้
今すぐ登録。
13 ที 57ครับกดเริ่มแล้ว
エクストララウンド開始。
มียก2ครับสู้กันต่อครับ
赤い
แลกกันศอกอีกแล้วครับเหมือนช่วงแรกเลย
エクストララウンド30
เพราะนี่คือเป็นการชิงแชมป์นะครับ
本当だ本当だ、ピンピンしてるぞこの
แลกกันแล้วแลกกันแล้วโอ้โห ไม่มีหมดแรงครับ แต่ตอนนี้อุทามิเริ่มดีกว่าครับศอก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 ผมแดงครับศอก โอ้โหสุดไปเลยสุดไปเลยครับ
いやー、すごい。
ต้องร้องอ้าด้วยครับโอ้โห
いつもはさ、クールにさ、
มันต้องมีพลังโดนตีเข่าตีเข่าตีเข่านี่ครับคิกบ็อกซิ่งครับ
けど、
ตีตี
今日の歌見は。
เอ๊ะ
いやー、火つきましたね。火をつけたのは
อันนี้ไม่รู้ว่าคิกบ็อกซิ่งมีข่าวหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้ครับจับยกแบกโอ้โหอากาเคิลบัคเคิล
やり投げだ。
โอ้โหวิญญาณออกจากร่างครับสุดไปเลยนะทีนี้
ジュリア選手、こんなシュリ選手も見たことないんです。
ดูภาพช้าโอ้โหอากาเคิลบัคเคิลอย่างแรงครับ
もうめちゃ歌見も歌見なら首里も首里、完全にリミットを超えています。
เอานี่มา เอาไงจับ DDT หัวตั้งเลยครับโอ้โห หัวตั้งเลยทีนี้ดูภาพช้าครับ DDT หัวตั้งครับโอ้โห
チャレンジャーが立ち上がるのを待って、
ตบตบ
これ大江さん、また打ち合いですか、これ。
ตบ ตบมาตบกลับตบมาตบกลับ เป็นละครไทยครับแลกกันตบครับทีนี้
これ格闘技の試合だったら
แต่ตบต้องร้องอาด้วยอาแล้วครับ
だけどすかさないですよ。
เหมือนตบพร้อมกันครับโอ้โหหน้าแดงเถือกเลยครับ ซิยูริ
タックルからマウントを取って、
เอาครับตบ
マウントから掌底を落としていく。
ตบตบตบนี่ฮะตบ
もうこれはむき出しの首里だ。
ตบเองโอ้โหนี่เห็นไหมครับนี่คือละครไทยครับแม่อารมณ์แบบนี้เลยใส่เลยครับอ้าวโดนลูกกด ยังครับได้แค่2
むき出しの首里。
เอาวิ่งเข้ามาเตะผิด
かわして
หลบได้เอา
使った
รวบแหมไม่ได้รวบครับ
抱え
จับแปก ลุด
エルボーとエルボ
ศอก ศอกทั้งคู่เลย
ー、もう一発。
ศอกทั้งคู่ ไอ้ครับอุทามิได้ก่อนนะได้ศอกก่อน
当たったぞ。
โดนหมุนเตะสะอาดที่ท้องทุบ โอ้โหคอเบเกอร์ครับ อ้าวกลายเป็นโกดเฉย1 2ยังครับโอ้โหคอเบเกอร์ครับ
には
คนใส่คือซิยูรินี่ครับซิยูริใส่แต่ อูมามิตายแต่ตายในท่ากดครับโอ้โห แม่
ついに
โอ้ยคนใส่ครับ
チャンピオンを怪した歌見の動きがこれ止まりましたかね。
ใส่ได้แต่ว่าคนโดนอัดครับได้กดซะงั้น <laughs> โอ้มีแบบนี้ด้วย
そして首里の方は
จับลุกขึ้นนะครับจิกหัวมา
じゃあ歌見ま
dropkick โดยนี่ครับอุทามิ
ドロップキック。
ต้องเรียกพลังครับต้องเรียกตลอดครับ dropkick เต็มหัวเลยครับ headshot เต็มๆโอ้โห
分戦ってる者同士のドロップキックじゃなかったですね、今のは。
เอาแล้วครับขึ้นเชือกแล้วครับ
もう今始まったかのようなドロップキックでしたね、今の。
ขึ้นเชือกตบอีกแล้วโอ้ยอันนี้ตบ ผมว่าตรงฝ่ายหน้าจะแดงแล้วครับตอนนี้
まだまだ首里に相手を仕留める戦闘力があることがよく
เอาแล้วครับ ขึ้นเชือกจากเชือกเส้นที่3
腕を捉え
จะเป็น super armbar หรือเปล่า อ๋อ super arm drag arm drag โอ้โห super arm drag ครับและเป็น armbar ต่อเลยครับหักแขนเลยครับโอ้โห โดยซิยูริ ยอมหรือเปล่า หักแขนครับโอ้โหแต่ อุทามิพยายามดิ้นดิ้น ดิ้นจะจับเชือกอ้าวจะยอมหรือเปล่าเนี่ย มืออ้าว ขาครับขาครับโอ้โหขา แตะเชือกไว้ได้ครับโอ้โหต้องปล่อยเลยครับ
今エスケープできましたね。いやでもこれ
โอ้โหนี่ครับทีมงานแล้วตากล้องตะเกิ้ง อีกคนก็ถือไมค์ครับถ้ายินเสียงแบบ ร้องอากันชัดๆตัดกลับมาดูภาพนี้ครับ จะเจอมาสุเพกแต่ซิยูริไม่ยอมโดนจนได้ครับเป็นเจอมาสุเพกครั้งที่หนึ่ง โอ้ครั้งเดียวครั้งเดียวนึกว่ามีครั้งที่สอง
まだ大丈夫なんでしょうねこれね。
แล้วสายแบกครับเป็นเทอร์แลก หลังจากนั้นหมุนแล้วฟาดโอ้โห กดครับ1 2ยังไม่3ยังไม่3ครับ โอ้โหยังทนได้ครับซิยูริ
ここでちょっと悔しそうな表情ですが
ดูทามิ เรียกพลัง เรียกพลังแล้ว เตรียมตัวโหจะใส่ โยกขึ้น โอ้นี่ท่าของนี่เลยครับสกอตฮอลครับหมุนแล้วก็อ้าวหลุด ทำไงต่อหักแขนต่อครับโอ้โห นี่ครับท่าของเบเกอร์ลิงครับโอ้โห
中央ですねこれ。
หักแขนครับ
いけるか。あでも動く、ちょっと浅いですね。
หักแขนอ้าว
変えましたよ。
ใส่ต่อโอ้โหล็อกเยอะจริงๆเลย หักแขนโอ้ยเป็น double armbar ขาไม่แตะเชือกแต่แล้ว โอ้โหยังทนได้ครับยังทนได้ แต่เชือกฐานต้องปล่อยครับ
本当死闘ですね。本当す
กองเชียร์ก็ต้อง
もう少し。
ใส่แมสนะครับเพื่อความปลอดภัย
抱え上げて
นี่จับยกขึ้น โอ้โห ตอกเสาเข็มครับทีนี้
おいおい、
โกทับ 1 2ยังครับ
決まったか。
โอ้โห เกือบ3เนี่ย โอ้โห
なんというタフさ。いや、すごい。まあでもレスラーの本能でしょうね。いや、もう完全に飛んでますよね、今なんかは。アシュリの方も今の返されたのは精神的に来たか。さあ見つめる。
ดูครับ โอ้โห นี่ครับ อ๋อ นี่แชมป์โลกครับ แชมป์โลกครับ ขออภัยครับ ไม่ใช่แชมป์ทีวีนะครับ แชมป์โลก
果たしてどっちの色に染まる。
เตะ อ้าว โดน power bomb โดยอุทามิครับ โอ้โห
歌見、今のはよく読みましたね。あのダメージの
โอ้โห
いい判断しました。
นี่ครับ power bomb ครับ
この2人の何ですか、ここまで
ยกขึ้นฟาด
冷静な判断力っていうのは考えられないですけどね。ちょっともう想像を超えています。
เตรียมตัวสายครับ นี่ครับ จับโยกขึ้น
さあ歌見上げられるか。上げた上げた。
ชูแขนแล้ว ท่าของ
旋回してハイジャック。
นี่ครับ สกอตฮอลครับ แต่ผมลืมชื่อท่าไม่ตายไปแล้วครับ
林下
โกครับ
一番の
1 2 จับเชือกทาน โอ้โห ยกไหล่ไม่ได้เลยจับเชือกครับ เฮ้ย
ロープ、うわー、すげえ面白い。
โอ้จับเชือกนี่
そこにロープが
ดูครับ แฮก
あります。
Hijack bomb ครับ hijack bomb
いや、これ歌見今精神的に
ดูครับ hijack หมุนนะหมุนหมุนหมุน ฟาด
これジュリア選手、ちょっとポジションまでは気にできない、気がつかなかったんでしょうかね。
เอาครับจิกหัวมา
いやー、結構豪快に投げるでしょ。
はい。
飛んでっちゃうから。
เอาแล้วเตะครับเตะเตะ
入った。
เตะเสร็จ
うん。
ต่อยโอ้โหอัดที่ค่อนแขนค่อนแขนนะไม่ได้ต่อยครับอัดค่อนแขนนะ
使ったハン
อัดแขนนะต่อยต่อย
マー
ศอก
倒れない。
いや、内肘の攻撃も効くんです。
แล้วอ้าวหมุนมาศอก
いや、バックブロー。
หมุนมาศอกโดยซิยูริหมุนมาศอก
だが
หลังจากนั้น
すごいよく立ってられ
เตะก้านคออ้าวยังไม่สุดอ้าวสุดแล้วสุดแล้ว ยังไม่นอนยังไม่นอน clothesline ครับ เต็มเต็ม
どうなっているんですか、これ。
แต่ที่ญี่ปุ่นเขาเรียกว่า lariat นะครับ
どういうことですか。この試合は。
โอ้ยเตะจุดโทษครับโอ้โห โดยซิยูริ และตัวเองก็หลับอีกแล้วครับ
カバーに行けません。
<laughs> อาอุทามิก็นอนหัวปักครับ หัวก้อยเลยครับทีนี้ 4แล้วครับ5แล้วครับโอ้นับเร็วเหลือเกิน6ครับ7เฮ้ยอย่าบอกว่าเสมอกันอีก8
ですかね。
9 10โอ้โหเสมออีกแล้วครับโอ้โห
ということですか、これは。
เลยไม่มีผลแพ้ชนะใดๆทั้งสิ้นครับ น่าจะพอเพียงเท่านี้ครับ
両者
นี่ครับเสมอกันไปครับ
なるほど。
19นาที13ไม่ใช่19นาทีครับ13นาที
チャンピオンの
19วินาทีครับ
引き上げ防衛になるという。
เสมอกันไปครับ น็อกทั้งคู่ครับ
第13代ワールド・オブ・スターダム
ต้องมาเช็คอาการครับทั้งคู่เลย
クイーンズクエスト林下詩美、
โอ้โห
5度目の防衛に成功です。
เรียกว่าปั้มกันสมศักดิ์ศรีครับทั้งคู่ครับ
最後ハイキックを放ったのは首里だったんですが、もうそれが最後の力を振り絞った一発と。
นี่ครับ โอ้โหนอนเลยครับนอนสิ้นนักศึกษาเลยครับตอนนี้
ただいまの試合は延長
โอ้โหร้องไห้ครับ
動けなかったんでしょうね。
ซิยูริครับร้องไห้เลยครับ
もし首里が動けてカバーに行ってたら、
โอ้โหมัน
これ違う結果になっていたかもしれません
จบกันยากจริงครับ
ね。防衛に成功いたしました林下
แต่ว่า
選手には。
คนที่ป้องกันแชมป์ก็คืออุทามิครับยังป้องกันต่อไปครับยังเป็นแชมป์ต่อไปครับ ส่วนซิยูริก็ ไม่ได้สามารถที่จะคว้าแชมป์ได้เพราะว่า สู้กันสูสีครับสุดท้ายก็ นับ10ครับไม่มีผลแพ้ชนะใดๆทั้งสิ้นครับ ทำให้อุทามิก็ยังสามารถป้องกันแชมป์ต่อไปได้ครับ เราต้องติดตามกันต่อไปในศึกของ STARDOM นะครับในครั้งต่อไปนะครับก็โอเคนะครับวันนี้ หากชอบคลิปนี้นะครับไม่หากชอบเสียงพากย์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเราสามารถที่จะรับชมได้นะคู่นี้นะครับ เต็มๆได้ที่ YouTube ของ STARDOM นะครับ เพราะว่าโอ้โหเรียกว่าปล้ำกันโอ้โหโหดจริงๆนะมวยปล้ำหญิงอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นนะครับโหดจริงๆ อันนี้เราสามารถที่จะดูได้นะครับคนไทยสามารถดูได้นะไม่ต้องไปเข้าของ อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะผมก็ลืมไปแล้ว อ๋อเขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวผมลืม นึกไม่ออกครับ แต่ว่าเราสามารถใช้เน็ตปกติได้นะรับชมได้ สดๆนะไม่ใช่สดๆดิดูผ่าน YouTube ได้เลยนะครับ นะ โอเคครับก็ หมดเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวมาติดตามชมกันต่อนะครับวันนี้ ผมไตเติ้ลลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปครับวันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ